สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ Easy Life My Way อีกแล้วนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้ไปกินข้าวที่จุดชมวิวผาตรอมใจในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ อากาศก็ดีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศเย็นสบายลมแรงมากๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านส้มตำค่ะทุกคน ร้านส้มตำก็มีข้าวโพดย่างขายด้วยนะคะ แล้วก็มีมันหวานด้วยค่ะทุกคน ห่อขาวๆก็จะเป็นมันหวานค่ะ ตอนนี้เราก็สั่งเป็นส้มตำไทยนะคะทุกคน วันนี้หิวมากๆเลย วันนี้ก็ตั้งใจจะมากินหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้เราจะไม่กินข้าวไข่เจียวนะคะทุกคน วันนี้คิวข้าวไข่เจียวก็น้อยด้วยค่ะ คิวไม่ยาวนะคะ แต่เราไม่กินนะคะทุกคน เราจะมากินอย่างอื่นแทนค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจจะมากินส้มตำนะคะ วันนี้ก็สั่งได้แล้วนะคะ ส้มตำน่ากินมากๆเลยค่ะ ทุกคนดูสีสัน น่ากินมาก เขาก็มีหลากหลายเมนูนะคะ ของส้มตำ แล้วก็มีขนมจีนด้วยค่ะทุกคน ข้างๆก็จะมีหมูปิ้งด้วยค่ะทุกคน หมูปิ้งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อไปด้วยค่ะ
หมูปิ้งขายไงคะข้าวเหนียวละห่อเท่าไหร่เออเอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งหมูปิ้งสามไม้
เหนียวหนึ่งนะคะ
จ้ะพอดีตังค์หมดพอดี
สแกนได้ค่ะ
ไม่มีแอป
หลังจากที่เราซื้อส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ เราก็มาร้านนี้เลยค่ะทุกคน เพื่อที่จะสั่งผัดไทยกุ้งนะคะทุกคน ร้านนี้เขาก็จะมีสุกี้ขายด้วยค่ะทุกคน มีทั้งสุกี้น้ำสุกี้แห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสั่งเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะไปซื้อใส้กรอกอีสานค่ะทุกคน
ใส้กรอกเอาสองไม้จ้ะเท่าไหร่คะเท่าไหร่นะ
ซื้อใส้กรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับมารับผัดไทยที่สั่งไว้ค่ะทุกคน
ผัดไทยเท่าไหร่คะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลูกค้าเขาสั่งเป็นสุกี้แห้งไว้นะคะทุกคน น่ากินมาก ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ของเราเสร็จพอดีเลยค่ะทุกคน น่ากินมากๆ วันนี้ก็ตั้งใจที่จะมากินข้าวที่นี่เลยนะคะ เพราะ เพราะว่าคราวที่แล้วมากินข้าวไข่เจียวก็จะเห็นร้าน ร้านค้าเขามีเพิ่มมากขึ้นเลยค่ะทุกคนร้านอาหาร วันนี้ก็กินคนเดียวนะคะ สั่งหลายอย่างมากเลยค่ะ วันนี้ตั้งใจจะมาชิมนะคะ หลายๆอย่างเลย น่ากินมาก ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปนั่งนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆ แล้วก็เสียงแมลงร้องดังมากๆเลยค่ะ ชิมส้มตำก่อนเลยนะคะทุกคน อย่างแรก ชวนหิวมากเลยค่ะ คำแรกอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติกำลังดี อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะทุกคน นั่งกินกับบรรยากาศดีๆนะคะ ลมเย็นสบาย วันนี้ลมแรง แล้วก็อากาศเหมือนฝนจะตกค่ะทุกคน อากาศเย็นสบายมาก ผัดไทยรสชาติอร่อยมากค่ะ ส้มตำก็อร่อย มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไม่ต้องกลัวหิวเลยค่ะทุกคน มีอาหารขายเยอะแยะมากมาย ถุงนี้ก็จะเป็นใส่กรอกนะคะ ใส่กรอกอีสานที่เราซื้อมานะคะ สองไม้ ห้าสิบบาท อร่อยมาก กินกับ ผักสดนะคะ แล้วก็พริกนะคะ พริกสด อร่อยมากๆเลยค่ะ มีขิงให้ด้วยค่ะทุกคน ขิงสดนะคะ บอกเลยว่ากินคนเดียวนะคะทุกคน ซื้อมาหลายอย่าง ตั้งใจมากินเลยค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ นั่งดูวิวไปก็ นั่งกินอาหารไปก็เพลินดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ ถือโทรศัพท์ไปด้วย กินข้าวไปด้วยค่ะ มือหนึ่งกินข้าว มือหนึ่งถือโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอนะคะ ใส่กรอกอร่อยมากๆ มานั่งกินตรงนี้ก็ต้องระวังน้องลิงด้วยนะคะ เพราะวันที่ไปเราก็ เจอน้องลิงด้วยค่ะทุกคน น้องลิงเขาก็จะมาคอยช่วยอาหาร กับเราเนี่ยค่ะทุกคนต้องระวัง เป็นธรรมชาติของเขานะคะ เป็นถิ่นของเขาเป็นบ้านเขาค่ะทุกคน เราต้องระวังตัวเองนะคะ เราไปเยี่ยมบ้านเขา อันนี้ก็จะเป็นหมูปิ้งค่ะทุกคน ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อร่อยเหมือนเดิมค่ะทุกคน อร่อยทุกอย่างเลย ข้าวเหนียวร้อนๆกับหมูปิ้งหอมๆนะคะทุกคน กับวิวสวยๆ อากาศเย็นๆสบายนะคะ ราคาก็ ปกติเลยค่ะทุกคน ราคาปกติทั่วไปเลยค่ะ ที่มากินที่นี่ก็ซื้อกินเองหมดทุกอย่างเลยนะคะทุกคน ข้างบนนี้เขาก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะ มีกาแฟขาย มีเครื่องดื่มขายค่ะ เครื่องดื่มก็จะเป็นพวกน้ำนะคะทุกคน น้ำ มีขนมกรุบกรอบขายด้วยค่ะ มีร้านผลไม้ปั่นด้วยนะคะ มีร้านน้ำผลไม้ปั่น แต่วันนี้เราไม่ได้ซื้อค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศเย็น อากาศเย็นแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราก็ซื้อหลายอย่างแล้วค่ะทุกคน กินคนเดียวนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ประทับใจนะคะ ประทับใจในอาหารที่ตั้งใจมากินมากๆเลยค่ะวันนี้ มาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่ มีความสุขมากๆเลยค่ะ หลังจากกินอาหารอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็นั่งชมวิวสักพักหนึ่งค่ะทุกคน ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ยานพาหนะของเราก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน มอเตอร์ไซค์คันโปรดของเรานี่เลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม วันนี้ต้องลาไปก่อน ส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุข โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ